หัวข้อที่ 10 การกรอกคะแนนต่างๆ ที่ชีตกรอกคะแนน ที่ชีตกรอกคะแนน ช่อง A1 จะมีคะแนนเต็มในวงเล็บ ซึ่งมาจากชีตกำหนดคะแนนที่เราได้กำหนดคะแนนไว้ที่ 100 100 ตรง A1 ตรงนี้ จะไปปรากฏอยู่ในวงเล็บเพื่อให้รู้ว่าใน A1 นี้ จะต้องกรอกคะแนนไม่เกิน 100 หากเรากรอกคะแนนเกิน 100 ระบบจะไม่ให้บันทึก ให้ทำการบันทึกคะแนน โดยคะแนนต้องไม่เกินที่อยู่ในวงเล็บ ในที่นี้จะใช้สูตรให้คะแนนเพื่อความรวดเร็วในการบันทึกคะแนน สูตร random ก็คือพิมพ์คำว่า rand between ตัวนี้นะครับแล้วดับเบิลคลิก จากนั้นให้คะแนนต่ำสุด ให้สูตรสุ่มอยู่ที่ตัวเลขต่ำสุดคอมมาแล้วก็ให้ตัวเลขสูงสุด สมมติว่าผมให้ 35 กับ 100 ตัวนี้ A2 เต็ม 50 A2 ก็มาจากตรงนี้ A2 ตรงนี้นะครับเท่ากับ rand แล้วก็ดับเบิลคลิกที่คำว่า dbetween ให้ค่าต่ำสุดอยู่ที่เท่านี้คอมมาสูงสุดเท่านี้ให้สูตรสุ่มตัวเลขอยู่ระหว่าง 23 สูงสุด 25 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ A3 เต็ม 40 A3 ก็มาจากตรงนี้เต็ม 40 RAN เท่ากับ RAN ดับเบิลคลิก rand between แล้วก็ให้สุ่มตัวเลขอยู่ที่ระหว่าง 20 กับ 40 จากนั้นเอาเมาส์ลากคลุมสูตรทั้ง 3 ช่องนี้ แล้วก็ชี้เป็นบวกดำกดค้างไว้ ลากลงมาข้างล่างตัวสุดท้าย แล้วก็จากนั้นก็กด Ctrl C คลิกขวาวาง1 2 3 เพื่อให้สูตรสุ่มนั้นหายไป ให้เหลือเฉพาะค่าตัวเลขอย่างเดียว <coughs> ต่อไปคะแนนกลางภาค คือช่อง B3 กับ B4 ตัวนี้ B3 เต็ม 30 ก็มาจากตรงนี้นะครับ จากชีตกรอกคะแนน <coughs> B3 <coughs> B3 เต็ม 30 B4 เต็ม 20 เป็นคะแนนกลางภาค ให้คะแนนแบบสุ่ม เท่ากับ RAN ดับเบิลคลิก ให้สุ่มอยู่ที่ระหว่างคะแนน 15 สูงสุดคือ 30 อันนี้ B4 คือข้อเขียนกลางภาคเต็ม 20 ให้สุ่มอยู่ที่ 10 ถึง 20 จากนั้นเมาส์ลากคลุม 2 ช่องนี้ชี้เป็นบวกดำแล้วลากลงมาข้างล่าง ถึงคนสุดท้าย ต่อไปก็เป็นคะแนนหลังกลางภาค C1 C1 ก็มาจากตัวที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ C1 เต็ม 60 เรื่องนี้ ให้คะแนนแบบสุ่มนะครับกดลูกศรชี้ลงมาที่ Rand Between แล้วก็กดแท็บแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้สุ่มอยู่ที่ตัวเลขระหว่าง 30 ถึง 60 ตัวนี้ก็ให้สุ่มเหมือนกันให้ตัวเลขอยู่ที่ 25 ถึง 50 ตัวนี้ก็ให้สุ่มแบบตัวเลขอยู่ที่ 35 ถึง 70 ตัวเลขสูงสุดห้ามเกินในวงเล็บนะครับ คุม 3 ช่องแล้วลากลงมา กด Ctrl C คลิกขวา 1 2 3 เพื่อให้สูตรหายไปให้มีเฉพาะค่าตัวเลขอย่างเดียว เดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้ก็ลืมคุมนะครับ คุมแล้วก็ คุม Ctrl C คลิกขวา 1 2 3 เพื่อให้สูตรสุ่มหายไปให้มีเฉพาะค่าตัวเลข ถ้าสูตรสุ่มยังคงอยู่ Excel มันจะสุ่มตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเวลาโอนไป SPSS มันก็จะคะแนนจะไม่ตรงกัน ต่อไปช่อง D doc 3 กับ D doc 4 D doc 3 ก็คือคะแนนปรนัยปลายภาค ตัวนี้นะครับ D doc 3 คะแนนปรนัยปลายภาค D doc 4 คือคะแนนอัตนัยปลายภาคยังไม่หารให้คะแนนแบบสุ่มเหมือนกัน เท่ากับ RAN ลูกศรชี้ลง กดแท็บตัวเลขให้สุ่มอยู่ที่ระหว่าง 23 ถึง 45 ก็ได้ปิด D doc 4 เท่ากับ RAN rand between 10 ถึง 20ช่วงนี้ ลากลงมา กด Ctrl C คลิกขวา 1 2 3 ให้สูตรสุ่มหายไป เขตก็จะถูกตัดออกมา ตามคะแนนที่เรากรอก โอเคครับ